สวัสดีครับนะวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับนายต่อคนกับต้นไม้นะครับนะ อะตอนนี้ กำลังเก็บดอกอัญชันอยู่นะครับดอกอัญชัน ธรรมชาตินะครับเป็นอัญชันออร์แกนิกนะครับนะ เขาสวยนะครับสวย ถามว่าจะเก็บไปทำอะไรตอนนี้เก็บไป ตากแห้งนะครับทำอัญชันตากแห้งเนาะนะครับ เขากินสดได้นะครับเขาทานสดได้เอากับ เป็นผักเคียง กับน้ำพริก อะไรพวกนี้ก็อร่อยดีนะครับนะ ส่วนใครจะเอาไปชุบแป้งทอดหรือทำเป็นเมนูอื่นก็ ทำตามความสะดวกตามความเหมาะสมเลยนะครับ อันนี้เก็บได้ อันหนึ่ง ตะกร้าเล็กแล้วนะครับนะ นี่นะครับเอาไปตาก ถ้าอยากได้ จำนวนหนึ่งกิโลกรัมนี่คุณต้องเก็บ เก็บ สดๆแบบนี้ครับเก็บให้ได้ สิบกิโลกรัมนะครับอันนี้ตามอัตราส่วนที่ที่ลองไปอ่านดูนะครับแต่ว่าผมไม่เคยเทียบนะไม่เคยนับแล้วก็เก็บเก็บไป สะสมไปวันละหน่อยนะครับไอ้ตรงนี้มันเหมือน ทำให้เหมือนกับเป็น เงินฝากนะครับเหมือนกับเงินหยอดกระปุกของเรานะครับนะ ทำไปวันละหน่อยอาจจะคิดว่าอาจจะได้วันละยี่สิบบาทวันละสิบบาทอะไรไม่เป็นไรนะครับเราใช้เวลา ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงในการเก็บนะครับในแต่ละวันนะครับนี่ก็เริ่มที่จะพันเป็นเถาเลื้อยบนค้างทั้งหมดแล้วนะครับแล้ว ในค้างเนี่ยก็มีจะเป็นบวบหอมบวบเหลี่ยมแตงกวาถั่วฝักยาวอะไรก็ก็มีนะครับมีอยู่นะครับต้องทำแบบผสมผสานนะครับมี ตัวตายตัวแทนนะครับนะถ้าตรงนี้ล้มไปแล้วต่อไปจะให้อะไรมามาแทนนะครับก็ต้องทำ ผสมผสานแบบนี้นะครับนะ ก็ทั้งหมดถ้าสมมุติว่า ไม่สมมุติแหละนะครับถ้าถึงวันหนึ่งไอ้พวกแตงกวาบวบหอมฟักทองอะไรพวกนี้นะหรือว่าถั่วฝักยาวเนี่ยเขาหมดอายุ อายุของเครือเถาเขาแหละเขาไม่ให้ผลผลิตแล้วนะเขาก็แห้งเหี่ยวไปอัญชันก็จะครองบริเวณตรงนี้แทนนะครับก็ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าอย่าอย่าทำเยอะนะครับอัญชันนี่อย่าทำเยอะนะถ้าเราทำเยอะเป็นค้างอยู่เต็มสวนทั้งหมดอันนี้เราต้อง เราจะทำคนเดียวไม่ทันนะครับแต่ตรงนี้ผมทำคนเดียวทั้งหมดนะครับทั้งปลูกทั้งเก็บทั้งดูแลอะไรผมทำเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าตราบใดก็ตามที่มันกลายเป็นธุรกิจคุณ คุณคิดคิดว่าจะทำเงินอย่างเดียวเนี่ยแล้ว แล้วคุณจะเอามันไม่ทันคุณต้องมีการจ้างแรงงานแน่นอนนะครับซึ่ง มันไม่คุ้มแน่นอนนะครับกับการจ้างแรงงานเก็บนะครับนะอะไรก็ตามทำเองครับให้แค่มันพอดีพอพอเหมาะแก่ตัวเองนะครับ อ่าเราใช้เวลาไม่เยอะนะในแต่ละวันนะครับนะ ประมาณไม่เกินชั่วโมงครับเก็บแล้วเอาไปตากค่อยๆสะสมไว้นะเหมือนเหมือนไอ้ตรงเนี้ยนะคิดว่าเหมือนเป็นเงินฝากเงินหยอดกระปุกออมสินนะครับนะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับแล้วส่วนเวลาที่เหลือในแต่ละวันเนี่ยคุณก็เอาไปทำอย่างอื่นนะครับงานที่คุณออกแบบให้ตัวเองงานที่คุณคิดดีไซน์ให้ตัวเองว่าคุณต้องทำอะไรแล้วคิด จากต้นจนจบนะครับว่าคุณทำสิ่งนี้ ต่อไปคุณต้องไป มันจะต่อยอดไปเป็นอะไรอะไรอะไรคุณหาจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบให้กับงานของคุณที่คุณทำนั่นเนี่ยนะคือ งานที่เป็นงานหลักที่คุณ ออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ตัวเองได้นะครับนะแต่ ตรงนี้ก็ต้องทำนะครับงานยิบย่อยงานเสริมอะไรก็ต้องทำทำนะครับทำ อย่าอย่าอะไรนะครับอย่าไปทำการเกษตรการปลูกอะไรแบบอย่างเดียวนะครับนะเราต้องต้องต้องคิดว่าผสมผสาน หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราเราจับยึดหลัก หนึ่งหลักให้ได้ก่อนนะครับเราเรามีแกนกลางก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราค่อยมาทำฟรีสไตล์ออกแบบเองให้มันเข้ากับ ความเหมาะสมของเราว่าเราจะทำอะไรให้มันเหมาะสมกับการจัดการได้นะครับนะเราไม่ยึดติดตำรานะครับไม่ยึด ติด หลักอะไรนะครับแต่ว่าเราเราเรียนนะครับเรียนแล้วก็จำแล้วก็ เอามา สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเข้าใจแล้วเนี่ยเรามาปรับใช้หรือว่า adapt ให้มันเหมาะสมกับตัวเราเองได้ยังไงนะอันนี้คือนี่คือหลักมากกว่านะครับโอเคเนาะนะครับนะไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเก็บอัญชันต่อนะครับยังไม่หมดเลยเนาะนะครับยังยังยังมีอยู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เนี่ยครับเรื่องของการทำ เลี้ยง ตนนะครับนะการทำเกษตรแบบพอเพียงสร้างอาหาร มันสนุกนะครับมีมีความสนุกอยู่ตรงนี้นะครับนะอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยในแต่ละวันเรามี สิ่งยึดเหนี่ยวนะครับหรือว่าเรามี จุดหมายให้กับตัวเองว่าเออเราจะทำอะไรดีนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่มาดูฟักทองนะครับนี่นะครับฟักทองนี่ออกจากตรงนี้เนาะ เนี่ยครับสวย ฟักทองออก ท่ามกลางอัญชันนะครับท่ามกลาง ป่าอัญชันแล้วก็ถั่วฝักยาวมีบวบหอมบวบเหลี่ยมอะไรนี่ก็เริ่มที่จะเป็นเถาขึ้นไปแล้วนะครับนะ นี่นะครับ ดีครับนะรับแสงแดด แสงอาทิตย์นะยามเช้านี่ เติมวิตามินดีนะครับวิตามินดีให้กับร่างกายนะครับนะ ซึ่งได้รับจากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ